วันนี้เราจะขึ้นเขากระโจมครับเขากระโจมนี่ต้องนั่งรถขึ้นครับคันนี้ ต้องนั่งรถขึ้น ไปขึ้นเขากระโจมนะ นี่คันนี้รถที่เราจะขึ้นครับเขากระโจมต้องจ้างรถขึ้นนะ
ฮะก็ผมล้าง
วันนี้เรามาเช่ารถขึ้นเขากระโจมครับ
ไปค่ะ
รถดีโฟดีนี่
หลังจากขึ้นถ้ำนาคาภูทอก
วันนี้
อาทิตย์นี้ก็ต่อด้วยเขากระโจมค่ะ
เขากระโจม ไป
ไม่ใช่แค่ขับไปให้ถึง
มีทั้งวิบากมีทั้งเดินครับ เอเลเจอร์ นี่ทางขึ้นครับ ดูทางขึ้นครับฮารุโหดมากครับ
แปดครับ
ทางขึ้นฮารุโหดมากครับ ถ้ารถธรรมดาอย่าหวัง <laughs> สุดๆ
รถขับเองก็แบบ
โอ้หวังไม่ได้ครับ
ก็อย่าเสี่ยง
โอ้โหสุดๆครับทาง
ไม่ชำนาญเส้น
ดูทางแล้วกันเดี๋ยว
นี่แค่เริ่มต้น
อันนี้แค่เริ่มต้นนะครับ ยังอีกยาวไกล สุดยอดครับ พี่โซเฟอร์ก็สุดยอดอยู่แล้ว <laughs> ไปครับไปต่อ อารมณ์โหดมากครับแต่ชม บรรยากาศไปด้วยครับ ทางอารมณ์โหดมากครับ
เดี๋ยวนี้ให้ลากเย็นแล้วเดี๋ยวข้างล่างแล้ว
ดูถนนลงครับโอ้โหสุดๆ
รออยู่ที่อู่ เล็ก
จะชอบประมาณนี้
อีก4 กิโลครับ เก็บวิวธรรมชาติข้างทางมาฝากครับ ทิวไผ่ทิวไผ่ นี่ครับสุดๆครับนี่ โอ้โหดูสุดๆครับ บอกแล้วถ้ารถธรรมดามาไม่ได้อะนี่ <laughs> โหดขนาดนี้ ขึ้นมาเราไปเจอด่านตรวจครับนี่ สะพานรักดาวเรือง อ๋อนี่น้ำครับนี่เราจะลุยน้ำตรงนี้ ไปครับ
ใช่อยู่ใส่เรา ไม่ใช่
นี่เราจะลุยน้ำตรงนี้นะนี่ลุยน้ำตรงนี้
ไม่ใช่
พี่ไปตั้งกล้องได้ไหม
นี่ โอ้สุดยอดครับ นี่ขนาดรถล้อสูงนะเนี่ย รถเล็กจะมายังไง <laughs> อ๋อ ไปต่อครับ ลมแรงมากครับ ใครจะขึ้นมาครับเช่ารถท้องถิ่นนะครับคุ้มครับอย่ารถลงมาครับโอ้โหเละครับ มาไม่ได้ครับ ต้องเอารถท้องถิ่นขึ้นครับ เช่าขึ้นมาครับ ไม่แพงหรอกครับ โอ้อากาศดีมากครับดูหมอกครับ ยอดเขา เห็นไหมลมแรงเย็นอากาศเย็นครับ นี่แหละสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับ ขึ้นยากหน่อยแต่สวยงามโอ้โหดูดิ
ยืนบนเขาก็
โอ้นี่ดูบรรยากาศครับวิวสวยมาก โซ ดูดิ โซเฟอร์ใจดีครับจอดถ่ายวิวครับสวย อู้สุดยอด สวยจริง แค่ขาเล่นเวฟโอ้ดูดิ
นะคะ พอดีที่โชเฟอร์ จอดให้เรายืนบนรถนะคะ
สุดยอดครับยืนอยู่บนรถเลย <laughs> ไปต่อไปต่อ ไปไป
เราลง
สวยมากครับ ใครมาสวนผึ้งต้องมาครับนี่ ยอด โอ้ยดูดิครับ
ได้
สวยมากครับสวยมาก ยาวไปยาวไป
ครับผมครับ
ดูบรรยากาศครับโอ้สุดยอดครับ
แขกเขาก็มาเยอะด้วยนะ
โอ้ลมแรงมากครับ
แขกเขาก็มาเยอะเราขายตามที่เขาขายอาหารตามสั่งแขกเขาก็มาเยอะ เราก็นิดนึงนะ ครับ ลงมาเลยความสูง900ไป
บรรยากาศสุด รถที่เราขึ้นมาครับตอนนี้จุดชมวิวสวยมากครับ หมอกสวยมากครับหน้านี้ ดูรถแต่ละคันดิ สุดยอดอุ้ยสวยครับดู เอาบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆนะครับ ใครมาสวนผึ้งห้ามพลาดนะครับ ถึงแล้วครับ จุดชมวิวเขากระโจม สุด นี่ รับ
นี่คือหมาป่าจริงๆนะคะไม่ใช่หมูป่า
ต้อนรับโอ้โห
อันนี้ไม่ใช่หมาป่าหมาเขา
ฐานตชดครับ137เขากระโจมจุดชมวิวครับถึงแล้ว ขึ้นมาสุดๆดูบรรยากาศครับ ถึงแล้วครับจุดชมวิวเขากระโจม สุดยอดครับ ดูหมอกครับ รักนะเขากระโจม มาถึงแล้วครับจุดชมวิว สุดยอด เขากระโจม ข้างบนมีข้าวขายด้วยนะครับ
พี่ไปยืนข้างหลัง
ลูกพี่ออกไปเลย
พี่ไปยืนข้างหลัง มากับพี่เขาเรายังรู้เลยนะคะ
นี่ทางเดินขึ้นไปถ่ายรูปนะครับสุดๆครับ นี่หมอกทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย สวยงามมากครับเขากระโจม ใครมาต้องมาเช่ารถท้องถิ่นนะครับรถ โฟร์วิวท้องถิ่นเท่านั้นนะครับ โอ้ถ้าเอารถขึ้นมาเองนี่ตายอย่างเดียวครับ ขึ้นมาไม่ได้หรอกครับ โอ้สวยมากครับ ดูดิ โอ้ยคุ้มค่าครับที่ขึ้นมาครับ จ้างรถท้องถิ่นมาหูดูดิ ชมบรรยากาศครับเขากระโจม นี่เวลาเที่ยงครึ่งนะครับนี่ เที่ยงครึ่งเลยนะครับดูโอ้โห สุดๆครับคุ้มครับ ที่ได้ขึ้นมา มาอยู่นี่ทั้งวันก็ได้ครับสุดๆสวยงาม
ไอ้ผมไม่เหนื่อยมากเลยเหรอ
นี่หมอกทั้งนั้นเลยนะครับ สวยงามมาก เขากระโจม มาราชบุรีสวนผึ้งต้องขึ้นมานะครับ นี่ สุดเขตแดนประเทศไทยภาคตะวันตก เขากระโจมครับ ยังไงเพื่อนสวยไหมสวยงามมากครับ ไปเราจะลงแล้วนะครับ ขึ้นก็ทรหดแล้วลงก็ยังทรหดอีกครับ ถ่ายให้เพื่อนๆชมนะครับ ไปไปลง บ๊ายบายครับ
มันกินไม่ได้แล้ว เรื่องของทางไปที่แจก แล้ว ให้มันสะอาด นวดเอา ด้วยสายโอ้โห